สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับน.ส.พ.NITIRUT ONLINE ทีมงานโจฮอตอยผมออสลีครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงอดีตกลายเป็นตำนานแล้วครับก็เป็นตำนานที่ชาวบ้าน ไม่มีวันลืมนะครับ ครับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ เรื่องศาลานะครับศาลาที่ ในส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ศาลาไม้เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ตาม ชานเมืองหรือย่าน ต่างจังหวัดนะครับในกรุงเทพส่วนใหญ่เนี่ยเด็กกรุงเทพก็อาจจะไม่ได้เห็นก็กลายเป็นว่าส่วนใหญ่จะอยู่ตามชานเมืองหรือต่างจังหวัดต่างๆนะครับดังกล่าวเนี่ยที่เป็นไม้เนี่ยก็ กำลังจะกลายเป็น ตำนานนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยเด็กรุ่นใหม่ก็อาจจะยังไม่เคยเห็นก็มีนะครับ แล้วก็กลายเป็นว่าศาลาดังกล่าวเนี่ยก็มีการปล่อยละผุพัง ไปตามกาลเวลานะครับเพราะเนื่องจากว่ามีอายุที่นานนะครับถ้าเกิดว่าใช้ไม้มาซ่อมแซมเนี่ย ก็จะใช้ วงเงินเป็นจำนวนเยอะนะครับก็เลยกลายเป็นว่า สร้างเป็นคอนกรีตมาแทนที่นะครับส่วนใหญ่เนี่ยในกรุงเทพเนี่ยจะไม่ค่อยมีศาลานะครับส่วนใหญ่จะเป็น ป้ายรถเมล์นะครับ ไอ้ศาลาที่ผมกล่าวมาเนี่ยก็คือเป็นศาลาไม้นะครับยุคแรกๆจะเป็นไม้นะครับที่ว่า เอาไว้ให้ชาวบ้านเนี่ยนั่งรอรถประจำทางนะครับหรือว่าเอาไว้พักร้อนกันนะครับ และปัจจุบันเนี่ย ศาลาดังกล่าวเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็ไปตามกาลเวลานะครับก็ซึ่งเป็นไม้เนี่ยก็จะมีการ ผุพังไปตามกาลเวลานะครับเพราะว่า เนื่องจากมีการผุนะครับ และส่วนใหญ่เนี่ย ก็พอผุพังแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ซ่อมแซม นะครับก็ชาวบ้านย่านใกล้เคียงหรือว่าก็จะเป็น คนสัญจรเนี่ย ก็จะมายึดเอามาเป็นไว้ที่เก็บของมั่งอะไรมั่งนะครับ สารเขตต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้มีการซ่อมแซมแต่อย่างใดก็ทิ้งไว้อย่างนั้นนะครับก็กลายเป็นที่เก็บของของชาวบ้านย่านใกล้เคียงหรือไม่ก็อาจจะ ของคน เร่ร่อนนะครับก็จะนำเอาของมาเก็บมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะครับถ้าเกิดว่าอันไหนเนี่ยถามว่ามีชาวบ้านยังใช้อยู่ก็ยังมีนะครับอันไหนศาลาที่ยังดีอยู่สภาพที่ยังคงดีอยู่ชาวบ้านก็ ยังมีการ ได้ใช้ตาม สภาพที่มีอยู่นะครับแต่ถ้าไหนเนี่ยผุพังไปตามกาลเวลาก็เท่าที่ผมสังเกตดูก็จะไม่ได้มีการซ่อมแซมอะไรเกิดขึ้นมาเลยนะครับก็จะปล่อยไว้ตามไปตามกาลเวลานะครับแต่ถ้าเกิดว่าพังจนหมดเต็มที่แล้วเนี่ยบางที่ บางจังหวัดก็อาจจะ สร้างเป็นคอนกรีตขึ้นมาแทนที่แล้วก็ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเอาไว้นั่งรอรถหรือว่าเอาไว้นั่ง หลบร้อนกันนะครับไม่มีการซ่อมแซมเกิดขึ้นมาเพราะว่าน้ำส่วนใหญ่เนี่ย เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับเพราะว่าไม้เนี่ยปัจจุบันเนี่ย ไม้แพงนะครับแพงกว่า ปูนนะครับปัจจุบันเนี่ยก็เลยมีการ สร้างเป็นปูนขึ้นมาแทนที่ แล้วแต่บางที่นะครับส่วนใหญ่เนี่ยแต่ละที่เนี่ยก็ จะสร้างเป็นปูนขึ้นมาบางที่ก็ยังไม่ได้สร้างบางที่ก็สร้างขึ้นมาก็จะเป็นปูนเพราะว่าเป็นปูนหรือคอนกรีตต่างๆเนี่ยก็จะ มีอายุงานเนี่ยใช้ได้เป็น100 ปี เช่นกันนะครับ แล้วก็มีราคาที่ถูกกว่า นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นไม้เนี่ย ก็เดี๋ยวนี้ก็ มีจำนวนที่น้อยลงนะครับที่เป็นไม้นะครับปัจจุบันนี้ทางไม้เนี่ยก็น้อยลงไม่ได้ว่า มีไม้แล้วก็จะใจนั่นนะครับไม่ได้นะครับจากไม้เนี่ยก็จะน้อยลง เป็นก็เลยสร้างเป็นคอนกรีตหรืออะไรอย่างไรขึ้นมานะครับกลายเป็นตำนานนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมจะไปลงพื้นที่ที่ไหนและนำข้อมูลข่าวสารอะไรมาฝากพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับช่วงนี้ก็สวัสดีครับ